สวัสดีจ้าพี่น้องจ้าพี่น้อง มามาเขาปลาหน่อใหม่รอบที่เก้าพี่น้องมาล่อรุ่นว่าสิได้อยู่วะ <laughs> พี่น้องเขียวชะอุ่มพุ่มสวัย รอบที่เก้าเลยเด้นี่พี่ใหม่รอบที่เก้า มีบอสิผ้ารอปลาหน่อใหม่พี่น้อง <laughs> ปลาหน่อใหม่ฝรั่งเศสพี่น้อง ใส่หน้ากากคือเก่าแหละพี่น้องส่วนมากเขาสิบ่ใส่ออกมาถงมาทางสิเขาบ่ใส่แต่ว่าข่อยชินแล้วพี่น้องชินคือกันกับกินยาคุมล่ะบ่ได้เฮ็ดหยังก็กิน <laughs> มามาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องสิมีบ่หน่อไม้หมานหมานหมาน ไป เบิ่งพี่น้อง ข่อยเข้ามาเสียงเสียงพี่น้องจ๋ามันมีอีหลีเบิ่งนี่อันนี้ขึ้นสูงแล้วเป็นแหนงยาวแล้วพี่น้อง อืมวันนี้อันสูงอันสูงปล่อยไว้เนาะพี่น้องพวกเจ้าว่าบ่ ฝนตกดี มารอบใดก็ได้รอบนั้นพี่น้องสิได้ต้มอยู่เห็นบ่ บ่เคยเป็นเด้ บ่เคยเป็นปีกายนี่ได้กินรอบเดียวก็จบเพราะว่าหยังเพราะว่ามันแห้ง ปีนี้ขนาดเฮ็ดก็ยังออกผิดฤดูพี่น้อง อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เปลี่ยนโลดอากาศเขาจะได้กินหน่อไม้ เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้หลายขวดแล้วมึงนี่พี่น้อง โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะปลาหน่อไม้เด้อ ข่อยละมาเสียงเสียงมือนั้นมือว่านนี่เขาปลา เขาปลา บ่มีเห็ดพี่น้อง เห็ดผักยกก็เป็นเห็ดเศร้าเมียก็เป็นออกหลายเศร้าเมีย เห็ดเศร้าเมียแต่ข่อยบ่เศร้าเมียพี่น้อง ถ้ามันปากได้ป้าก็สิว่าโอ๊ย ยายกลมเจ้าอีกแล้วติเจ้าอีกแล้วติสิว่าแล้วเจ้าจังบ่เมียข่อยเมียออกแล้วมันสิว่าเนาะพี่น้องเนาะ เอามีบ่ล่ะพี่น้องบ่นี่มันทำทายเห็นหยังเขามาทำทายไทยอันวิดีโอซื่อๆติ ปลาดปลามาหกแขกพี่น้อง ห่วยห่วยพุ่นน่ะพี่น้องเธอลืออยู่พุ่นน่ะเห็นบ่ น้องใหม่เด้อน่ะน่ะ สิได้ตัวเดี๋ยวเดี๋ยว มาลักลีออกอยู่นี่ สิได้แกงอยู่ แกงใส่เห็ดน่ะงัดเห็ดออกมาช่องแข็ง ข่อยเอาไปฝาก หมู่ข่อย เอาฝากหมู่ข่อยที่เฮ็ดวิดีโอพันดัง ข้าวตองพันดังให้หมู่เจ้าเบิ่งล่ะพี่น้อง กินได้ได้พันดังอ่ะงามงาม เพิ่นปลูกตะโดนแล้วเด้ข่อยเอามาปลูกข่อยกินเบิด บ่เหลือหอดแนวข่อยสิเอามาปลูกอยู่ กินดีได้ผักข่อยอ่ะ มึงนี่พี่น้อง พี่ไม้เอ้ยเพิ่นละตีได้อีกแล้วได้อีกแล้ว แกงสดสดแซ่บแซ่บไปนี่ใช้ยานางนี่พี่น้อง ใส่ยานางอัน บ้านเฮาแหม่ แซ่บขนาด พุ่นน่ะพี่น้องออกจนว่าได้อันปื๊ดเป็นลำปล่อยซะเนาะพี่น้องผู้เจ้าว่าบ่พุ่นน่ะ กินเบิดกินเสียหลายแม่ใหญ่นี่แปดรอบเก้ารอบแล้วสิว่าเนาะ เนี่ยเห็นบ่ น้อยๆจังซี่ก็แซ่บเด้พวกเจ้าจะว่าเด้อว่าจะว่าของใหญ่นี่ เห็นบ่ของน้อยก็แซ่บเด้ว่ามันว่า แซ่บเจ้าของใหญ่เด้ มันคล้ายๆอ่ะหน่อไม้ฮวกเอ้าข่อยคือย่างไก่ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะก่อนอื่นเด้อเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณที่ถูกกดติดตามเนาะพี่น้องเนาะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกลางเนาะอยากเบิ่งหน่อไม้อยากเบิ่งเห็ดยายกลมเนาะ สิเอิ้นยายก็ได้เอิ้นสาวกลมก็ได้เด้อบ่ขีดเด้อพี่น้องเด้อเอิ้นเอิ้นอันใดก็ดีเบิดล่ะ ใช่ล่ะบางหันคือเห็นมาแบบมาแบบพุ่นน่ะ หมุนไปก่อน อัปเดตข่าวพี่หานพร้อมพี่น้องบ่นั่งบอกซื่อๆดอกถึงหาหน่อไม้ถึงเว้าไปน้ำเนาะ มื้อนี้ละเราสิไปตัดไม้อ่ะเขาตัดไม้ให้เรามื้อนี้ละพี่น้อง มื้อแลง ไข่แน่แล้วไข่แน่แล้ว บ่ไข่จังได้พี่น้องสองอาทิตย์กว่าแล้วเราบ่อยู่บ่เศร้าเรามัน คนมันเป็นแนวนี้แหละ แล้วมือเราก็เลยบ่ได้เศร้าง่าย พอเกี่ยวเบิ่งกอหน่อไม้ฝรั่งพุ่นอ่ะอันนั้นยาวขึ้นไปพุ่นแล้วพี่น้อง มันหลี่ข่อยข่อยมาหอดเก่าหล่อมันยังมีได้ยาวไหม ป๊าดสังกาเป็นกอเถอะเนาะ ข่อยมาดีปานนี้ไหม สิได้พ่อกำบ่ล่ะพี่น้องเพราะว่ามันนอน้อย เออมันคือแตงขอดเนาะพวกเจ้าว่าบ่แตงขอดแตงข้างแม่ ตอนแรกก็ใหญ่ๆยาวๆเด้ บาดนี้เขาเก็บมาเก็บมาบาดเสียเฮาเสียลือเขี้ยเนาะเป็นแตงขอดมาง้อมาง่อง เออหน่อไม้เกือบมาสร้างเป็นแท้ แต่ตอนแรกมีใหญ่ๆแหม่เออเบิ่งพี่น้องขนาดรอบที่เก่าก็ยังยาว ก็เอาถุงมือมาพร้อมได้งอนนี่ น่ะ พี่น้องจ๋า สิได้แกงหน่อยหนึ่งอยู่ดอกบ่ได้หลายคือเก่า จักสิได้หลายจังไดเนาะพี่น้องเนาะเที่ยวมาจอบจนรอบที่เก่าแล้วแม่ คันจมได้ก็สิว่าเอาอีกแล้วแต่เจ้าไม่ใหญ่นี่หมุนป้าหน่อไม้อีกแล้วสิว่าเนาะ ฝนลิ้นนะพี่น้องฝนลิ้นมานี่ฝนเอียนข่อยก็เลยมา อาทิตย์หน้าก็สิไปบ้านยายามยาเด้อพี่น้องเด้อขั้นไปยามไผบ่ทันกะจะตื่นจะถ่วงเด้อพี่น้อง ขึ้นมาผุดละไปบ่โดนดอกไปอาทิตย์หนึง เพราะว่าเป็นห่วงผักห่วงเฮียนเจ้าของเนาะ โอ้ยไผเฝ้าเฮียนให้ ก็เลยแจ้งมาโดยหน้าที่นี่เห็นบ่พี่น้องขนาดข่อยเที่ยวจอบมาพี่ไม้เจ้าเบิ่งเปียงมันได้ยาว แล้วก่อห้องพี่ไม้บ่มี มื้อนี้พี่ไม้ขนาดเที่ยวมาแปดรอบเก้ารอบเบิ่งจนได้เป็นลำ พุ่นน่ะเธอเลยอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยบุญหลายบุญปากเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ปลูกก็ได้กิน มาซื้อบ้านถึงหม่องแท้เนาะข่อยก็ได้ บ้านหลังเก่าก็มีได้พี่น้องก่อเนาะใหม่นะ ข่อยนะไปใช้นะหาแต่มันเป็นว่าไปซื้อบ้านจะซื้อเบิ่งทำเลพร้อมพี่น้องหม่องได้เป็นตามีเห็ดหม่องได้เป็นตามีหน่อไม้ <laughs> เบิ่งทำเลแนวสิกิน หนีจากฝรั่งเศสบ่ได้หรอกมีชูแนวตัวพี่น้อง น้ำองุ่นเน่ากับบ่อึดบ่อยาก อยากย่ำใดก็ลอยไปเอาโหลดเอาคือเป็นทรงสีเบิดเบิดล่ะ เบิ่งปลากับหกเด้อพี่น้อง เขาบ่มาตัดให้ข่อยเนาะเขาบ่ว่าข่อยมาเก็บหน่อไม้เนาะเว้ย ไปแล้วกับสิไปหาอาบน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยคือดีใจปานนี้เนาะปลาบักใหญ่มันแตก มันแตกปลาบักใหญ่พี่น้อง ปลาเดียวเดียวเด้อน่ะพี่น้องว่ามันว่าข่อยเที่ยวไปเที่ยวมาเด้อหลายปลาเด้ ข่อยอั่นงวดหน้าข่อยสิมาเอา ลำเพชรข้างบักทั่วข้างบักมะละมันกำลังสิขึ้นเคีย พังอย่างอีกาห้องคือบ้านเฮาบ่ บ่ได้ตัดต่อตัดตาว่าสิตัดอยู่ดอกพี่น้อง ว่าสิให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่พี่น้อง เห็นบ่ มันยังได้ยาวอยู่ เบิ่งน่ะข่อยได้พ่อกำบ่ล่ะ แกงใส่เห็ดพอดีเห็ดเราใส่ตู้เย็นไว้นั่น เห็ดใส่ตู้เย็นไว้มื้อนี้ก็เลยว่าสิออกมาหาหน่อไม้ไปแกงใส่เห็ดพะนะพี่น้อง พันได้เห็ดข่อยอีหลีว่าเสียงเสียง ขอบคุณเด้อก่อนหน่อไม้ ขอบคุณเจ้าที่เจ้าทาง ให้ข่อยได้เนาะ เพราะว่ามันมีแต่ข่อยกินผู้เดียวล่ะในหมู่บ้านนี่ คันกินหลายคนจังแต่สิบ่ได้พุ่นล่ะพี่น้องโอ้ยออกอีหลี พี่ใหม่เอ้ยคือหอดพี่ใหม่เด้ พุ่นน่ะพี่น้องสางหลังอยู่ โอ้ยมาเสียงเสียงแหม่ บอกเมลานี่เมลานี่กำลังเมียนผ้าเมียนแพรอยู่ อย่าไปหาหน่อใหม่อีกก่อนเด้อ พี่หานก็ว่าเด้มือวานนี่ไปคือบ่ไปหาหน่อใหม่อีกพะนะ โอ้ผัวกับพ่อผัวเด้ หลายมือแล้วเด้พะนะผัวนะ เจ้านายบ่ ผัวข่อยน่ะ มาคือกัน แล้วบ่กินได้พี่น้องข่อยกินผู้เดียว แต่เรามักหา หมุนป้าหน่อไม้ได้บ่เนี่ยพี่น้อง อยู่ในกลางเกาะ <laughs> พี่น้องเอาบรรยากาศ อยู่ในกลางเกาะ กลางเกาะหน่อไม้ เออขึ้นสูงพอก็เอาได้นี่ จีจะ <laughs> จีมาลีจีติดนี่พี่น้องจ้า ข่อยมาหาเล่นปลาหน่อไม้ผู้เดียว จีจะ เออได้บรรยากาศเนาะเล่นบักลี่กันนะพี่น้องจำได้ว่าตอนน้อยๆเขาไปเล่นบักลี่กัน ลี่แล้วบัดที่นี่ ลี่ดีหลายเขาบ่หาพี่น้องเขาบ่หา <laughs> เขาบ่หาเจ้าของวันนี้ออกไปได้บัดนี้ กูอยู่นี่ได้สู้พะนะเขาบ่หาเขาข้านหา <laughs> พี่น้องเบิ่งคำคิมคำคิม เอาเอาหมูเจ้าเห็นหน้าข่อยนำเขาบ่นุ่งกระโปรงได้มื้อนี้ มื้อนี้มื้อนี้ข่อยบ่นุ่งกระโปรง <laughs> อันผู้ลางคนล่ะเพิ่นบอกว่าจังไดเอ้ยพะนะเอาแต่หน่อไม้ก็เอาไว้บ่อยากให้เบิ่งชุดกระโปรงพะนะอันมื้อนี้ข่อยห่อเต็มที่เห็นบ่พี่น้องเต็มยศได้มื้อนี้ ห่อได้นุ่งส่งพร้อมได้แหน่เห็นบ่ เอาอันนี้บ่อยากเมียบ้านน้ำข่อยบ่อยากโดนแกงแน่นี่เห็นบ่พี่น้องดึงกับบ่ได้ เออ เอาบ่ได้อีดีตัวนี้แหม่ เอาดึง บ่ดีใส่ตาข่อยซะละ <laughs> ตาของตาของป้าเนาใหม่ว่าสิได้นำหาตาเนาะพี่น้องตาเสียไปใส่ข้างหนึ่งสิว่า มีอีกบ่เออยังสิบ่มีพี่น้อง เดี๋ยวเอาวางไว้ก่อน เห็นบ่โอ้ย เดี๋ยวว่าดีใส่ตามัน โอ้ย พี่น้องเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่ ให้หมูเจ้าเบิ่งบรรยากาศที่ข่อยเก็บน้ำสันเด้อจะข่อยปีนกล่องมาหาเจ้าของ <laughs> ปีนกล่องมาหาเจ้าของหาลังเทียนอันกล่องอยู่หม่องหนึงตาแนมอยู่หม่องหนึงนะพี่น้อง ห่อเขามานั่งกินในป่าหน่อไม้อะพี่น้อง <laughs> สูดอากาศกินนั่นกินปลาหน่อไม้พี่น้องกินปลาหน่อไม้อะ คือข่อยไปหาหน่อไม้ปลาบ้านเฮาแหม่ เอาเสียมไปหาอยู่ริมสะแทดพี่น้อง เห็นปะ กำลังสิออกกับมีพี่น้องเอ้ยว่าแม่นสิได้รอบที่สิบอีหลีติบัดนี้ <laughs> แท้ๆเด้อบัดนี้โอ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็นน้ำข่อยบ่นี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 ่ นี่ มูเจ้าว่าเห็นนั่นว่านี่ ไอ้บ่เป็นหนัง ทำนั่นได้พี่น้อง ทาหนังเนี่ยว่า <laughs> เอาไหมหลียังสิเนาะหวานเอา <laughs> มาสิเอาหน่อไม้ให้เบิ่ง นี่พี่น้อง ข่อยปีนกล่องไม้หมูเจ้าเบิ่งน้ำหน่อย โอ้ยขอบคุณหลายๆนอกจากคำว่าขอบคุณก็บ่มีหยังสิเว้าเนาะพี่น้องเพราะว่าหยังข่อยคิดว่ามันสิบ่มี เพราะว่ามันออกได้ออกดี ปีนี้น่ะพี่น้องขนาดแอปเปิลข่อยก็ยังโรกากซาก เห็นบ่ เห็นบ่เขาเปลี่ยน คือว่าเขาบ่ต้องโจมให้มันว่าฝนคือบ่ตกบ่มีแดด เขาได้กินของดีเนาะเป็นพวกเจ้าว่าบ่ เดี๋ยวข่อยตีให้พวกเจ้าเบิ่งเด้อพี่น้องได้หลายเลยเด้ พุ่นน่ะพี่น้องเต็มถุง เห็นบ่ โอ้ยได้แกง เฮ็ดเวียกอีกแล้วมื้อนี้ข่อยหาเฮ็ดแนวกินนะ อุตส่าห์เอาปลาหมึกมาว่าสิยำ สิเฮ็ด ปอเปียให้แม่ลานี่เอา ตีคือบ่เขาตีมือเดียวนี่เออ เห็นบ่พี่น้อง เอิบล่ะ ใส่ละนอหนึ่งแบบแบบเดี๋ยวก็สิลืมอีกล่ะ เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำข่อยบ่นอแบบแบบ นอแวบแวบอยู่ไหน โอ้นี่เห็นบ่ สงสัยมันข่อยมายามใดมันได้ย่าย้อนข่อยหลงสวนมันล่ะเห็นแวบแวบ นี่ เด็กน้อยเขามาเล่นพี่น้องเล่นสนามเด็กเล่น อันนี้มันเป็นสนามกอล์ฟเด็กเขาอันปลูกเขาปลูกไว้ให้อันนั่นนะพี่น้อง เขาปลูกไว้ให้อัน ให้ประดับได้นี่หน่อไม้นี่เขาไม่ได้ปลูกไว้ข่อยกินเด้ เขาปลูกไว้ให้ประดับ แต่ข่อยมาเก็บไปกิน บุญพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้าพี่น้องจ้า ที่เขามาเบิ่งข่อยหักหน่อไม้เนาะ มาเก็บยามใดก็เอา อันนี้เจ้าของหักแล้วพี่น้อง <laughs> ดีนะขอบ่ได้ปล่อยว่าไผมาหักก่อนข่อย <laughs> เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมมาพอเจ้าของหวังเจ้าของหัก ดีนะบ่ด่า มาตัวใดมาหักก่อนกูบันสิบาเนี่ย <laughs> ด่าเจ้าของ <laughs> มีแต่เจ้าของพุ่นนะพี่น้อง เฮ็ดหน่อไม้ส้มก็แซ่บแซ่บข่อยสิซุปอีกก่อนจักเที่ย ก่อนไปบ้านยา ไปบ้านยาก็ กินของอาหารฝรั่งได้พี่น้องข่อยก็ได้ แต่ว่าก็ขนของของเขาไปอยู่แต่ว่ามันมันจังไดล่ะ มันบ่คักเนาะ มันบ่คักกินปลาแดกปลาร้าให้เพิ่นนะเพิ่นบ่กินปลาแดกปลาร้าเนาะเฮาก็ต้องเกรงใจเพิ่นอันนี้จงไว้เนาะพี่น้องบ่เอาดอกเนาะ เงาก็จะว่ากันได้อพี่น้อง เบิ่งเท่าใดก็ดีใจเบิดล่ะขอบคุณหลายๆที่เขามาเบิ่ง เนาะอยากให้พี่น้องเบิ่งนำ คนนั้นเป็นลักษณะนี้ได้อพี่น้อง ปลาหน่อไม้ข่อย ปีนี้น่ะมันออกคากองแน่คิดสภาพเบิ่งถ้าข่อยบ่มากินเนาะ มันก็สิแพร่ไปหมดแล้ววันนี้เขาสิตัดทิ่มเบิดได้อพี่น้อง เอ่อบ่ต้องว่ามาอารักหน่อไม้เขาเด้เพราะว่าหยังเขาตัดทิ่มเบิดเนี่ยถ้ามันออกมาเกินทีนี่เขาสิเอาของตัดเพราะว่ามันแพร่หน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ พวกเจ้าว่าเป็นตาข่อยกินฮอดบานบ่ มันน่ะอันนี้ละสนามเด็กเล่นเห็นบ่หมู่นี้เขาก็แยกกอหมู่นี้ หมู่นี้สิใหญ่เบิดเนี่ยเป็นอาหารข่อยเบิดเนี่ยหมู่นี้พี่น้อง ความโชคดีของข่อยเนาะตื่นมาข่อยก็โชคดีเลยเด้ ตื่นมาข่อยก็คิดว่า มื้อนี้สิเข้าป่าไปหาหยังหน่อไม้พี่น้องเบิ่งความโชคดีข่อยเนาะ เห็นบ่ เอ้าเห็นบ่เป็นน่ะพี่น้องนี่ มันสดมันเลยแซ่บเนาะ ต้มก็แซ่บพี่น้อง คือสิพ่อคือสิแล้วๆล่ะพี่น้องบัดนี้ ข่อยสิมีรอบที่สิบบ่รอลุ้นพี่น้องจ๋ารอลุ้น